สวัสดีจ้าหนิงอุบลคนสิรินธรรายงานตัวเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ อ่าก็เป็นมื้อที่สามเนาะจ้ะเนาะที่เฮามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้อาจสิยุ่งๆเนาะพี่น้องสิบ่ได้ทักทายผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดคือเก่าแล้วจ้ะเด้อ ยังคิดฮอดคือเก่า เฮ็ดภารกิจนี้แล้วก็สิ กลับมาเป็นคือเก่าล่ะพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องสู่คู่สู่คน บ่ค่อยว่างได้ทักทายเนาะจ้ะเนาะ พอดี มีภารกิจที่เฮาต้องเฮ็ด ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศบริเวณวัดเนาะจ้ะเนาะ วัดคำเขื่อนแก้วเพิ่นมีประชุม ประชุมหรือสอบอีหยังนี่สักอย่างเด้อจ้ะก็เลยมาซอยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นธรรมดาเนาะจ้ะเนาะอีสานบ้านเฮา มีงานมีการมีบุญ ก็ซอยกันไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นโบสถ์เพิ่นบ่ฮู้ว่าเขาไปเบิ่งได้บ่เนาะ มีคนอยู่บ่ เพิ่นใส่เพิ่นสิ เปิดทำความสะอาดบ่ เนาะจ้ะเนาะ นี่คือโบสถ์เพิ่นนะจ๊ะเนาะเอาคือมืดแท้เห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นปานใดเนาะจ๊ะเนาะ บ่เป็นหยัง มืด โอเคจ้ะ คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ บ่ค่อยมีเวลาทักทายเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยอีกอย่างบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปเลย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกติดตามเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณกำลังใจที่ให้มา ขอบคุณหลายๆ นี่บริเวณโบสถ์เพิ่นจ้ะ อาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามที่เฮาสิมาเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวถวายเพลจ้ะ เพิ่นขอมาสี่มื้อ ก็เลย บริเวณวัดเพิ่น อันนี้คือโบสถ์ เป็นจั่งใดแน่น้อ บ่ค่อยได้ทักทายเพื่อนๆคิดฮอดกันอยู่บ่น้อจ้ะ หนิงก็คิดฮอดอยู่เด้อ คิดฮอดหลายหลาย อันนี้คือบริเวณวัดเพิ่น เดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้อง ยุ่งเมื่อย เมื่อย เมื่อยแต่ก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยก็มีความสุขเฮ็ดไปซั่นล่ะ หลายสุดคู่หลายคนก็สิถามว่า โอ้ยต้นสนงามบ่พี่น้อง ก็สิถามว่าโอ้ยเจ้าคือไป ได้ไปดีแท้ว่าซั่นเนาะ มันมีที่มาที่ไปจ้ะพี่น้อง มันมาที่มันมีที่มาที่ไป บริเวณวัดเพิ่นเนาะ เพิ่นว่า กองอำนวยการเพิ่นว่า ให้ออกกล้องนำแหน่เพิ่นว่าซั่นโอ้ยดอกไม้งามบ่พี่น้อง ต้นลีลาวดี ก็จะเนาะบริเวณวัดเพิ่น ก็สิประมาณนี้ กินบ่น้ำร้อน คุณลุงคนหล่อของเฮา
อืม
ต้มน้ำร้อน เอาไว้ให้ไม่ออก
เอาเบิ่งที่น่ะนะ
ถ่ายยังมีเสียงอยู่เด้อ
นี่ไง
นี่น้ำร้อนนะ
<laughs> เอ้ยน้ำร้อน
เออยาสมุนไพร
ยาสมุนไพรว่าซั่น <laughs> อันนี้คือกองอำนวยการ มีแต่ผู้รูปหล่อ
เว้าแน่เว้าแน่
เอาเว้าเว้าเว้าเนี่ย
เว้าแน่เว้าแน่
นี่ล่ะเอาเว้าเว้ากองอำนวยการเชิญชวนคนมาเฮ็ดบุญ
โลครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ครับมื้อนี้กราบเป็นมื้อที่ ที่สามครับวันที่ยี่สิบแปด กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสามครับพี่น้องกลับมาเลยครับมา ปักต้นเงินครับปักต้นเงินต้นเงินครับมื้อที่สามแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ครับกราบขอเชิญชวนครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับผู้นี้เพิ่นอยู่พ่อใหญ่นี่ครับเพิ่นเพิ่นมาแต่เด้อครับพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านพุ่น
คุณยายได้จ้ะ
บ้านสุวรรณ
นั่งค่ะ
ครับเพิ่นอยู่บ้านสุวรรณ นวดีครับกับพ่อใหญ่เจียม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้เนาะ
อาจันทิลักษ์
ไปเบิ่งโรงทานไปเบิ่งโรงครัวกัน
วงนี้ วงนี้ วงเดียบครับพี่น้องพ่อตีครับยี่สิบบาทครับพ่อตี
สิพามาเบิ่งโรงครัว
ครับ
อันนี้คือ
พอสมาคมสีครับหมอยข้ามแก้วยี่สิบบาทไปเติมฝานข้ามหมอยข้าม
เตรียมก๋วยเตี๋ยว นี่ล่ะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวที่เฮาเฮ็ดกันเนาะ
เติมแก้ว ยี่สิบบาท
ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ
แม่กลม
ไล่ตาอยู่บ่พี่น้องไล่ตาก็อดเอา
สิงหคำ ครับยี่สิบบาทแม่บริฝานคำยี่สิบบาท
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะ
แม่บุญสำเภา
ร่วมด้วยช่วยกัน
หกสิบบาท
คุณคุณตาคุณยายเพิ่นก็มาซอย
หกสิบบาท พี่น้องครับ
เฮ็ดบุญ
ต่อกันครับท่านครับเชิญชวนพี่น้องครับลูกหลานครับ
เห็นบ่ ร่วมด้วยช่วยกัน
พี่น้องครับไม่
จะมีเงินสองหา
มา
อีหยังสองหา
ถึงงานที่เรา
สองหาเลขบ่ยาย
เป็นบุญขอบใจ
เอาบ่มีมั้งมีแต่แบ่งร้อยคือกัน
ให้เกิดพบกับตัว
บ่สองอัน บ่มีใบห้าสิบใบละ
ให้ ทางนี้
บ่มี มีใบเดียว
เรา
เอาอีกบ่ บ่มีเด้อจะมีแต่แบ่งร้อย
พี่น้อง
เอาบ่ข้าวข้าวเหนียวฮ้อนๆเอาอยู่บ่นี่
เรื่องที่นั้น
ใจแม่อะตัวนั้นมันหอน
บ้าน
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ที่แน่นอนครับบ้านใกล้ๆครับ
บรรยากาศซอยกัน มีการมีงานบ้านเฮาจ้ะเพิ่นก็สิมาซอยกันมัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณฮะฮะ
อันเจ้าจะไปจี้เขาให้อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์
อาจารย์ พระ ผู้เขาหั่นบ่ อ๋อจ้ะจ้ะโอ้โอ้เพิ่นมักจีนี่เฮ็ดให้เพิ่นกินประจำฉันประจำอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะได้ได้ได้อันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ หนิงอุบลคนสิรินธรในเด้อจ้ะเด้อสิไปจี้เขาจี้ให้ปู่ล่ะจ้ะเอาบุญนำกันเนาะจ้ะเนาะได้กันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนาเด้อจ้ะเด้อบุญหนึ่งที่หนิงได้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ สาธุสาธุนำกันเนาะจ้ะไปจี้เขาจี้จ้ะต่อไป บ๊ายบายสวัสดีจ้า